พระเตลุกานิเถระเป็นพระที่เกิดมาเพื่อแสวงหาทางแห่งความพ้นทุกข์คือชีวิตเนี่ยเกิดมาเพื่อต้องการหาทางพ้นทุกข์เลย ประวัติของท่านมีอยู่ว่า พระเถระรูปนี้บำเพ็ญบุญญาธิการไว้ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนสั่งสมอุปนิสัยอันเป็นปัจจัยแห่งพระนิพพานเอาไว้ในภพนั้นๆพุทธบาทการนี้ก็เกิดในตระกูลพราหมณ์ในเมืองสาวัตถีก่อนพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น ชื่อว่าเตลุกานิเนี่ยนะเจริญวัยก็รังเกียจในกามเพราะเป็นผู้อุปนิสัยสมบูรณ์ด้วยเหตุ จึงละการครองเรือนออกบวชเป็นปริพาชกมีอัธยาศัยเนี่ยออกจากวัฏฏะเที่ยวแสวงหาวิโมกข์คือการหลุดพ้น โดยเป็นต้นว่าใคร คือท่านผู้ถึงฝั่งในโลกนี้จะเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้นๆแล้วไต่ถาม คือไปถามหาวิธีเพื่อดับทุกข์เนี่ยนะ ทำยังไงจะดับทุกข์ได้ว่างั้น สมณพราหมณ์เหล่านั้นทำให้เขาดื่มด่ำไม่ได้ เขาเนี่ยมีจิตข้องกับปัญหาจึงได้ท่องเที่ยวไปก็มีปัญหาว่าออกจากทุกข์ได้ยังไง ออกจากทุกข์ได้ยังไงเนี่ยนะเขาเที่ยวถามก็ไปเรื่อยเอง ครั้งนั้นพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยอุบัติเกิดขึ้นในโลกประกาศธรรมจักรอันบวรบำเพ็ญประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์โลกวันหนึ่ง ท่านก็เข้าไปเฝ้าพระศาสดาฟังธรรมมีศรัทธาก็บวชเจริญวิปัสสนากรรมฐานไม่นานนักก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ วันหนึ่งท่านอยู่กับพวกภิกษุพิจารณาถึงคุณวิเศษที่ตนได้บรรลุ แล้วหวนระลึกถึงการปฏิบัติของตนตามแนวนั้นคือระลึกถึงที่ตัวเองเคยไปปฏิบัติมาเนี่ยนะ เมื่อจะบอกข้อปฏิบัติเหล่านั้นทั้งหมดแก่ภิกษุทั้งหลายจึงได้กล่าวคาถาว่า เรามีความเพียรเนี่ยค้นคิดธรรมะอยู่นานก็ไม่ได้ความสงบใจเนี่ยนะคิดหาวิธีที่จะออกจากทุกข์เนี่ยนะคิดอะไรให้มันเป็นข้อปฏิบัติให้มันพ้นทุกข์เนี่ยคิดอยู่นานก็ไม่ได้ จึงได้ถามสมณพราหมณ์ทั้งหลายว่าใครเนาะในโลกเป็นผู้ถึงฝั่งแล้วใครเล่าเป็นผู้ได้บรรลุธรรมะอันยังลงสู่อมตะใครนะบรรลุนิพพานบ้างเหมือนกันนะ เราจะปฏิบัติธรรมะของใครซึ่งเป็นเครื่องให้รู้แจ้งปรมัตถ์ปรมัตถ์ไหนที่นี้หมายถึงปรมัตถ์คือนิพพานนะปรมัตถ์ตัวนั้นหมายถึงนิพพาน เรานี้เป็นผู้มีความคดคือกิเลสอันเป็นไปแล้วในภายในเหมือนปลาที่กินเหยื่อฉะนั้นเนี่ยนะรู้ตัวเลยว่าตัวเองนี่มีกิเลสไหม แล้วก็ไอ้กิเลสที่มันเกิดเนี่ยไม่ต่างอะไรจากปลาที่กินเหยื่อเข้าไปนะก็ทุรนทุรายอยู่ตลอดเรานี่ถูกบ่วงใหญ่ คือกิเลสเหมือนท้าวเวปจิตติอสูรถูกผูกด้วยบ่วงของท้าวสักกะฉะนั้นเนี่ยนะก็บอกว่าเหมือนอสูรถูกเทวดามัดเหมือนกัน เรากระชากบ่วงคือกิเลสนั้นไม่หลุดจึงไม่พ้นไปจากความโศกและความร่ำไร ใครในโลกจะช่วยเราผู้ถูกผูกให้หลุดพ้นแล้วประกาศทางเพื่อตรัสรู้ให้เราเนี่ยนะ มีใครนะบอกวิธีเราได้บ้าง เราจะรับสมณะหรือพราหมณ์คนไหนเอาไว้เป็นผู้แสดงธรรมเครื่องกำจัดกิเลสได้ เราจะปฏิบัติธรรมะอันเป็นเครื่องนำไปปราศจากชราและมรณะของใคร คือถ้าจุดมุ่งหมายเขาต้องการออกจากกองทุกข์จริงๆเนี่ยนะจะไปปฏิบัติเอาของใครนะใครจะแก้ปัญหาให้เราได้ทำยังไงให้เราพ้นจากแก่และพ้นจากตายได้เนี่ยนะ คือคิดหาข้อปฏิบัติแสดงว่าพื้นฐานในการรู้ทุกข์กับสมุทัยเนี่ยก็พอสมควรนะแสดงว่าพื้นฐานมีกรรมสกตาดีพอสมควรเพราะว่าเห็นโทษภัยของการเกิดเห็นโทษภัยของชรามรณะเห็นโทษภัยของกิเลสแต่ไม่รู้จะแก้มันได้ยังไงไม่รู้จะ ออกไปได้ยังไงเหมือนกัน จิตของเรานี่ถูกร้อยไว้ด้วยความสงสัยและลังเลเนี่ยนะประกอบด้วยความแข็งดีเป็นกำลังฉุนเฉียว ถึงความเป็นจิตกระด้าง เป็นเครื่องทำลายตัณหาโทสะมันก็เกิดตัณหาก็เกิดเนี่ยนะ สิ่งใดมีธนูคือตัณหาเป็นสมุฏฐานมี30ประเภทเป็นของมีอยู่ในอกเป็นของหนักทำลายหทัยแล้วตั้งอยู่ขอท่านจงดูสิ่งนั้นเถิดเนี่ยนะก็ปรารภถึงกิเลสที่มีอยู่ในใจของท่านเนี่ยนะ การไม่ละทิฏฐิเล็กน้อยอันลูกศรคือดำริผิด ให้อาถรรพ์ขึ้นแล้วนะคือมิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้นนะเสร็จแล้วก็มิจฉาสังกัปปะต่อมาเรานี้ถูกยิงด้วยลูกศรคือทิฏฐิหวั่นไหวอยู่เหมือนใบไม้ถูกลมพัดฉะนั้นคือปกตินะผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่งนะจะหวั่นไหว โดยธรรมชาติอย่างนั้นนะไม่สงบประณีตอะไรนะถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐินะมันจะไหวเหมือนใบไม้นะถ้าเป็นใบโพเนี่ยชัดมันจะหวั่นไหวอยู่ตลอดเพียงแต่ว่าใครมันจะกลบเก่งกับใครเท่านั้นเองนะไม่ให้รู้ว่ามันไหวจริงๆแล้วก็ไหว ลูกศรคือทิฏฐิตั้งขึ้นแล้วในภายในของเราเนี่ยก็ย่อมไม่ทันทีกายอันเนื่องด้วยสัมผัสทั้ง6เกิดขึ้นในที่ใดย่อมเล่นไปในที่นั้นทุกเมื่อ เราไม่เห็นหมอผู้จะถอนลูกศรของเราเนี่ยนะเยียวยาเราโดยไม่เยียวยาด้วยเชือก ต่างๆด้วยศาสตราและด้วยวิธีอื่นๆคือเขามีเงื่อนไขว่าเขาเนี่ยอยากจะผ่าเอากิเลสออกแต่ว่าต้องไม่ใช้เชือกมัดนะ ต้องไม่ใช้ อาวุธผ่าแล้วก็ต้องไม่ใช้วิธีการอย่างอื่นนะแต่ต้องแก้กิเลสให้เราได้นะมันจะใช้ข้อไหนนะ เรียกว่าไม่ใช่ขึ้นเขียงให้ผ่าออกนี่ไม่ใช่ ใครไม่ต้องใช้ศาสตราไม่ทำร่างกายของเราให้เป็นแผลไม่เบียดเบียนทางร่างกายของเราทั้งหมดจักถอนลูกศรอันเสียบอยู่ในภายในใจของเราออกได้ ก็บุคคลนั้นผู้เป็นใหญ่ในธรรมเป็นผู้ประเสริฐลอยโทษอันเป็นพิษเสียได้พึงช่วยขึ้นบกคือนิพพานและหัดคืออริยมรรคแก่เราผู้ตกอยู่ในห้วงน้ำคือสงสารอันลึก เราเป็นผู้จมอยู่ในห้วงน้ำ อันดำดินเนี่ยนะคือธุลีไปไม่ได้ เป็นห่วงน้ำลาดไปด้วยมายาริษยาแข็งดีและความง่วงเหงาหาวนอนนะ ความดำริทั้งหลายอันอาศัยราคะเป็นเช่นกับห่วงน้ำใหญ่มีเมฆคืออุทจักเป็นเครื่องคำรน มีสังโยชน์เป็นเครื่องฝนย่อมนำบุคคลผู้มีความเห็นผิดไปในสมุทรคืออบาย กระแสตัณหาทั้งหลายย่อมไหลไปในอารมณ์ทั้งปวงตัณหาเหมือนกับเถาวัลย์เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่คือตัณหามันพาผูกพามัดพารัดไปหมดอ่ะ ใครจะพึงกั้นกระแสตัณหาเหล่านั้นได้ใครเล่าจะตัดตัณหาเพียงดังเถาวัลย์นั้นได้ตัณหาที่มันร้อยมันเที่ยวจับทั่วไปหมดอ่ะนะ ท่านผู้เจริญทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจงทำฝั่งอันเป็นเครื่องกั้นกระแสตัณหาเหล่านั้นเถิดอย่าให้กระแสตัณหาอันเกิดแต่ใจพัดพาท่านทั้งหลายไปเร็วพลันเหมือนกระแสน้ำพัดพาต้นไม้ตั้งอยู่ริมฝั่งไปฉะนั้น นะอย่าให้กิเลสมันพาไปแบบนั้นเนี่ยนะ พระศาสดาผู้มีอาวุธคือปัญญาเนี่ยนะตอนนี้ก็คือตอนแรกก็ปรารภถึงเหตุการณ์ชีวิตของท่านใช่ไหมตอนหลังก็พูดถึงว่าท่านมาเจอพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยนะ พระศาสดาผู้มีอาวุธคือปัญญาผู้อันหมู่ฤาษีอาศัยแล้วคือผู้ฤาษีเนี่ยหมายถึงผู้แสวงหาคุณใหญ่เนี่ยนะฤาษีตัวนี้หมายถึงพระอริยะ เป็นที่พึ่งแก่เราผู้มีภัยเกิดแล้วผู้แสวงหาฝั่งคือพระนิพพานจากที่ไม่ใช่ฝั่ง ที่ไม่ใช่ฝั่งก็เนี่ยอายตนะขันธ์อายตนะพวกนี้ไม่ใช่ฝั่งแสวงหาพระนิพพานที่เป็นฝั่ง พระองค์ได้ประทานบันไดอันทอดไว้ดี บริสุทธิ์สำเร็จด้วยไม้แก่นคือธรรมะเป็นบันไดอันมั่นคงแก่เราผู้ถูกกระแสตัณหาเนี่ยพัดไปอยู่ได้ตรัสเตือนเราว่าอย่ากลัวเลยเนี่ยนะก็เรียกว่า ปัญหาที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะพอมาถึงพระพุทธเจ้าพระองค์บอกไม่ต้องกลัวนะว่าเรื่องที่ท่านติดข้องเนี่ยไม่ต้องห่วงเหมือนกันเถอะ เราได้ขึ้นสู่ปราสาทคือสติปัฏฐาน พิจารณากาย14บัพพะใช่ไหมถ้าตามสูตรนะพิจารณาเวทนา9พิจารณาเห็นจิต16พิจารณาเห็นธรรมะ5หมวดแล้วเจริญอนุปัสสนาทั้ง7ในสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดนะถ้าทำได้ตามนั้นน่ะจะพิจารณาเห็นหมู่สัตว์ผู้ยินดีในร่างกายของตน คือผู้เจริญสติปัฏฐานคือตามเห็นน่ะนะขันธ์ห้าหรือกายเวทนาจิตธรรมโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นต้นน่ะนะแล้วละวิปลาสได้หมดถ้าเจริญตามนั้นได้จริงๆจะเห็นว่าปกติแล้วสัตว์ทั้งหลายตรงกันข้ามหมดเลยใช่ไหม ผู้ติดข้องในร่างกายของตนที่เราได้สำคัญในการก่อนโดยเป็นแก่นสาร นะคือสำคัญว่ากายเป็นต้นนี้เป็นแก่นสารนะ ก็ถ้าเจริญตั้งแต่อานาปานสติไล่ไปตามลำดับจนถึงกระดูกแหลกเป็นผุยผงจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วไม่มี แก่นสารอะไรแต่ว่าหมู่สัตว์กลับเห็นว่าเป็นแก่นสาร ก็เมื่อใดเราได้เห็นทางอันเป็นอุบายขึ้นสู่เรือ เมื่อนั้นเราจักไม่ยึดถืออัตตา ได้เห็นท่าคืออริยมรรคอันอุดมคือไม่ได้สำคัญผิดในอุปาทานขันธ์ห้าว่าเป็นอัตตานะก็เห็นแล้วอริยมรรคเนี่ยเจริญอย่างนี้แหละเหมือนกัน แต่อริยมรรคที่สูงสุดนะพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงทางอันสูงสุดเพื่อไม่ให้บาปธรรมทั้งหลายมีทิฏฐิและมานะเป็นต้นซึ่งเป็นเหมือนกับลูกศรเนี่ยเกิดในตนอันเกิดแต่ตัณหาเครื่องนำไปสู่ภพเนี่ยเป็นไปไม่ได้ นะคำสอนอันนี้คืออริยมรรคเนี่ยจะทำลายไอ้ตัวตัณหามานะทิฏฐิทั้งหมดเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงกำจัดโทษอันเป็นพิษได้ทรงบรรเทากิเลสเครื่องร้อยรัดของเราอันนอนเนื่องอยู่ในสันดานตั้งอยู่แล้วตลอดกาลนาน นะสำหรับผู้ที่ไม่เคยทำปริญญาเหมือนกับกิเลสมันนอนอยู่ตรงนั้นจริงๆเลยนะเหมือนเพราะมันได้ปัจจัยเกิดเลยได้ปัจจัยก็เกิดเลยแต่ถ้าผู้ที่ทำปริญญาพิจารณาจนรอบคอบถอนฉันทราคะได้หมดก็ นั่นแหละกำจัดเครื่องร้อยรัดทั้งมวลได้ นะมีบางแห่งท่านบอกว่าท่านทั้งหลายจงตัดกิเลสที่เป็นดุจป่าเสียเนี่ยนะไอ้กิเลสเครื่องร้อยรัดเครื่องผูกพันทั้งหลายเนี่ยเหมือนป่าจริงๆอะนะ ถ้ามองตรงไหนที่มันพอจะทะลุปรุโปร่งเป็นต้นนี่ก็ยากเหมือนกันนะกิเลสมันผูกมันพันมัน ผูกมันมัดร้อยรัดอยู่นั่นหมดนะอันถ้าศึกษาข้อมูลคำสอนไม่ดีพอเนี่ยไม่รู้จะชำระสะสางกับปัญหาชีวิตตัวเองได้ยังไงเว้นไว้แต่กลบเกลื่อนไปวันๆนึง ด้วยการไม่สนใจนะไม่ต้องไปสนใจไม่ต้อง คิดอะไรมากเรื่องพวกนี้นะเดี๋ยวก็เป็นบ้าซะหรอกนะก็หลอกๆกันไปข่มๆช่วยๆกันไว้รักษากันไว้อย่าไปเลยอยู่อย่างนี้แหละดีแล้วนั่นนะ ต่างเป็นผีทะเลจับกันไว้ด้วยกันทั้งคู่นะนะ คุณจับผมมั่งผมจับคุณไว้มั่งนะอยู่ๆกันเนี่ยอยู่ด้วยกันนี่แหละเหมือนกันเนี่ยอย่าไปเลยอย่างนั้นอย่าออกเลย มีข้อความอีกหนึ่งบทหนึ่งเมื่อกี้นะว่าปรมัตถวิชานนังเนี่ยนะที่ ท่านบอกว่า เป็นเครื่องให้รู้แจ้งปรมัตถ์เนี่ยนะคำว่าให้รู้แจ้งปรมัตถ์เนี่ยมาจากบาลีว่าปรมัตถวิชานนังได้แก่เครื่องรู้แจ้งปรมัตถประโยชน์เนี่ยนะปรมัตถประโยชน์โดยศัพท์ก็หมายถึงพระนิพพานอยู่แล้วใช่ไหม อธิบายว่าอันประกาศปวัตติและนิวัตติอันไม่ผิดแผกเนี่ยนะอันนี้คือปรมัตถ์อย่างสูงสุดคือต้องรู้ปวัตติกับนิวัตติปวัตติเป็นชื่อของทุกขสมุทัยสัจนิวัตติเป็นชื่อของมรรคสัจและนิโรธสัจเนี่ยนะเพราะนั่นคือ ปรมัตถวิชานนังนะเครื่องรู้ชี้แจงปรมัตถ์เนี่ยอันนี้คือปรมัตถ์จริงๆ คือเนี่ยทุกขสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยนะคือปรมัตถ์ ให้รู้นะว่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีสัจจะสองปกตินะ คือทุกขสมุทัยสัจอ่ะอันนี้เรียกว่าปวัตตะหรือปวัตติอ่ะคือเป็นไปอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านคำว่าประวัติใครนะบอกว่าเขามีสัจจะสองเว้นประมัตประวัติพระอรหันต์เสียพระอรหันต์จะเพิ่มได้อีกสัจจะหนึ่งคือ มรรคสัจ แต่ถ้าเป็นคนทั่วๆไปเนี่ยจะเดินอยู่มรรคสอง ทุกขสมุทัย ทีนี้ถ้ามาเจริญตามคำสอนก็จะเพิ่มมาอีกมรรคหนึ่งนะคืออริยมรรคเนี่ยนะ ทีนี้ไอ้อริยมรรคเนี่ยเป็นข้อปฏิบัติที่เป็นปวัตตะ มีโยมคนหนึ่งก็ถามว่า ผมเนี่ยอ่านพระไตรปิฎกไม่ค่อยไปเลยนะครับว่างั้น มันจะไปได้ยังไงเพราะมันมีแต่จะไปตามวัตตะนะเพราะคำสอนที่บอกว่าทวนกลับนี่มันอ่านไม่ได้ ก็เหมือนกับว่าเวลาเราขับรถ ไปข้างหน้าอย่างเงี้ยใช่ไหม ถามว่าเราจะเห็นไหมถ้ามาครั้งเนี้ยนะสวนทางนี่จะมองเห็นไหม ไม่เห็นเพราะว่าถ้าไม่น้อมมาเพื่อที่จะค่อยๆ เรียกว่ามองกลับแล้วค่อยๆทวนออกมาเนี่ยนะ หมดสิทธิ์เลยฉันใดเนี่ยหมู่สัตว์ทั้งหลายมันจะเดินหน้าอย่างเดียวอ่ะ จะสร้างประวัติอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่จะสร้างนะสร้างประวัติอยู่ตลอดเวลาเลยนะเพราะฉะนั้นไอ้นิวัตนี่ก็เลยกลับเพ้อกลับเพ้อเนี่ยนะพุทธเจ้าโบกเรื่อยก็ไม่เอา ยังเที่ยวไม่ก็มีอยู่สูตรหนึ่งบอกว่า หมู่สัตว์เนี่ยที่เพลิดเพลินในกามคุณเนี่ยนะยังไม่ทันอิ่มก็ตายไปฉันใดเนี่ยนะผู้ที่เกิดมาก็ลักษณะนั้นเนี่ยนะมันก็มียังที่เที่ยวอีกที่ยังไม่สิ้นสุดใช่ไหมก็เลยมีบางท่านก็บอกว่าเกิดมาเนี่ยถ้าอายุมากๆหน่อยก็จะเที่ยวรอบโลกกันนะ